กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง ฆอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามถี่ ฌอกระเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ฎอชฎาสวมพลัน ฐอปากตักหุนหัน ฐอสัณฐานเข้ามารอง ฑอนางมณโฑหน้าขาว ฒอผู้เฒ่าเดินย่อง ณอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ธอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาผ้าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต